สรุปผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองจันโนนมณี อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองจันโนนมณี มีนายถนอม วาจาสัตย์เป็นประธานและกรรมการรวม สิบสี่ คน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็งและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนสมาชิกมีส่วนร่วมในการประชุม การแสดงความคิดเห็น การตัดสินใจ และร่วมดำเนินการในทุกกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองจันโนมณี ในการก่อตั้งมีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นลายลักษณ์อักษรและปิดประกาศโดยเปิดเผยณที่ทำการกองทุนคณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบ ข้อบังคับ และปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด มีการประชุมสมาชิกและกรรมการเป็นประจำทุกเดือน มีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตั้งอยู่ศาลาประชาคมหมู่บ้าน มีการค้นหาผู้เสพยาเสพติดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ตำรวจภูธรอำเภอศรีวิไล ปกครอง สาธารณสุข กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารต้านยาเสพติดกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ร่วมกับเทศบาลตำบลศรีวิไล ส่งผู้เสพยาเข้ารับการบำบัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตั้งกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยทางเข้าหมู่บ้าน ห้า จุด กิจกรรมประชาคมคัดแยกด้วยสันติวิธี เพื่อค้นหาผู้เสพผู้ค้าผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้สมาชิกกองทุนแม่ได้ตระหนักถึงอันตรายของยาเสพติด บูรณาการโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล การรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง โดยมีการทอดผ้าป่า การแลกเงินกองทุนแม่แสวงหางบประมาณจากแหล่งอื่น เช่น กองทุนหมู่บ้านเพื่อสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ภายในหมู่บ้าน จัดแสดงข้อมูลผลการดำเนินงานให้สมาชิกได้รับทราบ ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆ มีการปรับชุมรับรองครัวเรือนปลอดภัยและมอบธงครัวเรือนปลอดภัย จัดตั้งชุดรักษาความสงบเรียบร้อย ตรวจตราความปลอดภัยภายในหมู่บ้านและการแพร่ระบาดของยาเสพติดให้ความรู้เยาวชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นฮีตสิบสองคองสิบสี่ โดยมีกิจกรรมทุกเดือน เพื่อให้สมาชิกกองทุนแม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมและห่างไกลยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองจันโนนมณี เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาศรีวิไล กรรมการผู้มีอำนาจฝากถอนเงิน สาม คน รางวัลที่ได้รับ บ้านหนองจันทร์โนนมณี เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็น เป็นสุข ระดับอำเภอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองจันทร์โนนมณี มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขจัดปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืนด้วยพลังความสามัคคีของชาวบ้าน ให้พึ่งตนเองบนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่ สู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเจตนารมณ์สูงสุดที่จะน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกันขจัดปัญหายาเสพติด การให้อภัยทางสังคม ให้ความรู้ รักสามัคคี สมานฉันท์ในชุมชน เอาชนะปัญหาอุปสรรคด้วยแนวทางสันติวิธี ตามหลักการและแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดิน